เอาละผมก็มีอะไรจะมาบอกนะครับ ก็ จะพูดยังไงดี พวกคุณแบบ ผมขอแค่อย่างสองอย่างเหอะแบบ คุณเข้ามาชมคลิปเนี้ย แล้วก็กดไลค์กด sub ให้ผมอะมันจะได้ไหมอะกด sub แบบคนละหนึ่งที กดไลค์คนละหนึ่งที แล้วก็กดกระดิ่งอะแบบ มันจะทำได้ไหมอะพี่น้อง ผมขอร้องเถอะทำให้ผมสักคนละหนึ่งครั้งอะผมขอร้องเถอะโอเคแค่นี้แหละ ไปรับชมคลิปกัน เอาละครับผมทุกคน ตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน Roblox map ไม่ใช่สิ อย่าเพิ่งพูดคำว่า map เพราะตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บ Roblox และ map ที่เราจะมาเล่นวันนี้คือ นี่ <coughs> คุณเห็นนี่ไหม คุณเห็นนี่ไหม ใช่ All Star Update แล้วเว้ย <coughs> ก็ขอประทานโทษด้วยครับ ที่มีเสียงแบบ <coughs> แบบเนี้ย ใช่ เพราะว่า ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะ โอเค มาเข้าเรื่องกัน คุณเห็นหน้านี่ไหม ก็คือ โอเด้งนั่นเอง ถ้าใครเคยดูวันพีซก็น่าจะรู้นะโอเด้งอะแต่ถ้าใครไม่ได้ดูนะ โอเด้งเป็นซามูไรที่อยู่ในวันพีซนะคำพูดประจำของโอเด้งคือ ถ้าต้มไม่สุก จะเป็นโอเด้งได้ไงล่ะ โอเค หยุด spoil ไป เข้าเกมกัน ดูซิจะมีอะไรอัปเดตมาบ้าง จริงๆ ผมเล่นนานแล้ว แล้วก็ทำความเข้าใจแบบทำความเข้าใจในเนื้อเรื่องต่างๆ ในเรื่องที่เกมเขาอัปเดตมาว่า อันนี้ทำยังไง อันนี้ทำไง โอเค โอเคครับ เท่ากับผมเล่นมาก่อนพวกคุณ โอเค แค่นี้แหละ แล้วก็มาเข้ามาในเกมแล้วนะครับ อันนี้คือเซตเก็บ damage ของผมนะครับ มา คุณเห็นนี่ไหม นี่ อันนี้ผมวงไว้อยู่เนี่ย <coughs> ไอ้ตรงที่ทำ damage มันเปลี่ยนไปครับ นี่ คุณเห็นนี่ไหม กดเข้าไปจึ๊ก นี่ไงโอเด้งของเรา อันนี้ก็คือแก้ไขหน่วยก็คือแบบให้พัฒนาอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะ ให้พัฒนาตัวละครของเราเนี่ย ให้พัฒนาไปถึง 30 ครั้งอะ่ะ พัฒนาให้ถึง 30 ครั้งอะ่ะ แต่ผมแนะนำนะ ให้ลงอินแบบยากนะ ให้ลงอินแบบยากแล้วก็เป็นการเก็บ damage ไปด้วยนะครับ เป็นการฟาร์ม XP ไปด้วย เก็บ damage ไปด้วย แล้วก็ถ้าเลือกโหมดยากก็จะได้ตัว XP หลายตัวนะครับ ก็ถ้าเลือกโหมดปกติมันก็จะได้น้อยอ่ะ ประมาณสัก5ถึง6ตัวมั้งนะ ถ้าที่ผมจำได้นะ ถ้าที่ผมจำได้ โอเค ตอนนี้ผมเหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวมา เรามาเริ่มกันเลย จึ๊กเข้าให้ นี่ได้แล้วได้แล้ว <coughs> ตัวไหนต่อนะอ้าวนี่ไงกดตรงนี้ใช่ลืม จึ๊กเข้าให้ น่าอีกสัก4ตัวก็น่าจะพอหนึ่ง นับพร้อมกันนะ สอง สาม <coughs> โอ้ อัพอีก <coughs> อ้าวตัวไม่พอโอเค ถ้างั้นก็ ไม่พออีกแล้วไม่ก็ นี่ไงตัวนี้ก็ได้ สี่ครบแล้ว รับของ รับเพชรใช่รับเพชรและสุดท้ายเราก็มารับ โอเด้งของเรา อ้าว เฮ้ย ฮัลโหล โอเด้ง The Samurai หรือเปล่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกโอเค ได้มาแล้วอันนี้ผมก็จะลืมบอกภารกิจนะครับก็ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับผมอ่านไม่ออกแต่อันนี้ผมรู้นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิ ให้ใช้ตั๋วนะครับให้ใช้ตั๋วถึง20ครั้งนะครับ ไอตั๋วตรงเนี้ยครับตั๋วตรงอันเขียวๆตรงนี้ครับเดี๋ยวผมวงไว้ให้นะนี่เขียวๆตรงนี้ แล้วก็ไอภารกิจ อันที่3เนี่ยก็คืออัญเชิญมันเรียกว่าอะไรนะสุ่มจนกว่าจะได้5ดาวอะครับให้ได้สัก5ครั้ง สุ่มให้ได้5ดาว5ครั้งนะครับแล้วก็ใช้ตั๋วให้ถึง20ใบโอเคให้ถึง20ครั้งมา เรามาดู stat ของโอเด้งกันดีกว่านี่ <coughs> ล่าสุด6ดาวซะด้วยแม่เจ้าอู้หู อู้หู อู้ stat ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย โอเคสวมใส่ไม่พูดมาก อู้ อู้ อู้โคตรเท่ไปไปไป เราจะไปลองใช้โอ้ยเช็ดปิงโอเค เราจะไปลองใช้ตัวละครนี้ที่โลก1กันนะครับไม่ใช่ดิ ไปที่โลก2กันนะครับก็ ตัดไปที่โลก2กันเลยไป โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่โลก 2 แล้วนะครับ ก็ผมรู้แล้วว่าจะทำยังไงให้ภารกิจนี้มันเสร็จไวๆ ไออันนี้อัญเชิญ 5 ดาวใช่ไหม มา ผมรู้แล้ว นี่ อย่างแรกคุณต้องมาโลก 2 แล้วก็ โอ้ โคตรปิง มาโลก 2 แล้วก็มีเพชร 450 นะ เดี๋ยวผมไปแลกเพชรก่อน เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไปแลกเพชรเขียวก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค What the fuck รองเท้า What the This is a รองเท้า โอ้โห รองเท้า ว้าว ใครตั้งชื่อวะ แลกเพชรเขียว แลก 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 ผมไม่รู้นะว่าจะถึงไหม ถึงปะ เอ้ย ถึง พอสุ่มได้หนึ่งครั้งนะ โอ้ย กระตุกจัง มา มา โอ้ ผมไม่อยากได้ 6 ดาวนะ ตัวเนี้ย ผมไม่อยากได้ อยากได้ 5 ดาว ก็สุ่มไป อุ้ย ตัวแรกมาเลย ตัวแรกมาเลย หุ้ย หนึ่ง นับจากตัวเมื่อกี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย สี่ตัวเลยเหรอ ขาดอีกหนึ่งตัว เชลู เฮ้ย ผมบอกแล้วความจีเนียส เอ้ย ผมบอกแล้ว ความจีเนียสของผมนี่มันอะไรกัน โอเค เดี๋ยวเรื่องไอสอน อะไรนะ สอนเอาตัวเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวผมสอนในคลิปหน้านะครับ ก็วันนี้ก็เราก็จะมารีวิวโอเด้งก่อนนะครับ ก็แต่ละคลิปคราวหลัง ไม่ใช่สิ ลิ้นพันกันบ่อยจัง โอเค นับตั้งแต่คลิปนี้นะครับ ผม อะ เดี๋ยวเดี๋ยว What the เอ๊ะ มึนอะไรเนี่ย นับตั้งแต่คลิปนี้นะครับ ผมจะทำการรีวิวตัวละครทีละตัวนะครับ ไม่เหมือนคลิปหลังๆ เดี๋ยว อันนี้ผมไม่เคยเห็นมันคืออะไร ลองเข้าไปดูสิ เฮ้ย เดี๋ยว มันคืออะไรนี่ อ๋อ โอเค ออก โอเค รู้แล้ว ห้อง PV ห้องสำหรับเอาไว้ PVP <coughs> ห้องเอาไว้สำหรับ PVP นี่เอง โอเค มายังเอ่ย โอเค ไป เรื่องเรา ไปที่ Infinite โอเค ใช่ โอ้ ปิ้งเหลือเกิน เข้าไป อู้ ว้าว อู้ โอ้ ว้าว my gosh อ่ะ เข้าไป ไปที่โหมดฝึกฝน แล้วกดไปกันเลย รอ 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 ดูซิว่า โอพี่โอเด้งของเราเนี่ย จะโหด จะตึง damage จะแรงแค่ไหน เราไปดูกันเลยครับ พี่น้อง โอเค มาละ มาละ อู้อู้อู้โอ้ดึกกอดกอดโอเค เพิ่มเลือดให้มอนก่อน แล้วก็ทำการ เลือดเท่านี้ก็พอละ โอเค เปิดเอฟเฟกต์ก่อน โอเด้งนะครับ ก็ค่าวาง750นะครับ ก็วางไป เป็นการโจมตีแบบกรวยนะครับ โอ้โหเป็นการพุ่งเข้าไปฟันนะครับ แทบจะไม่สะกิดเลือดมอน พุ่งเข้าไปฟัน จึ๊ก แล้วก็ damage มาแรกๆก็ 2,950 ระยะก็ 36.25 นะครับ แล้วก็วิในการโจมตี 6.5 วิ อัพไป แล้วก็อัปเกรดครั้งที่สองก็ช่วง อ๋อ ระยะบวก 10 แล้วก็ damage บวก 3,250 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อท่า อัพไป อันนี้เป็นการโจมตีแบบ Circle LE หรือเปล่า อันนี้ผมก็จำไม่ได้ เป็นการพุ่งเข้าไปฟันรัวต้องไปฟันรัว เออ เราเสกมอนใหม่สิ เออ ยับ เออ เดี๋ยวความเร็ว ความเร็วมันลดไม่ได้อีกเหรอ ผมว่าผมลดเลือดมอนดีกว่า ประมาณสักเท่านี้พอ โอเค การพุ่งเข้าไปฟันรัวๆมอนไม่ตายด้วย มา อัพครั้งต่อไป อัพครั้งที่สาม damage บวก 3,050 ไม่ใช่ บวก 3,500 นะครับ damage บวกแค่ damage อย่างเดียวนะ อัพไป แล้วก็อัพครั้งที่สี่ damage บวก 5,000 ระยะบวก 10 เปลี่ยนชื่อท่า เป็นอะไรก็ไม่รู้ อัพไป เป็นการโจมตีแบบกรวยเหมือนเดิมอุ้ยโจมตีอุ้ยโจมตี เป็นการตีลังกาแล้วก็ฟันคลื่นดาบออกไปนะครับ เดี๋ยวดูใหม่สิ ตีลังกาแล้วก็ฟันคลื่นดาบออกไป ดู damage ก็จัดจ้านอยู่ อัพไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ อัพครั้งสุดท้ายนะครับ อัพตันก็ ระยะบวก 10 แล้วก็ damage บวก 16,000 นะครับ เอ้ย 16,500 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อท่า แล้วก็เงินวางแพงเท่าไหร่เนี่ย หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น อู้ ว้าว อัพ เป็นการโจมตีแบบ Circle AOE หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเรียกมอนสิ เรียกมา เป็นการ โอ้ โอ้ โคตรเท่ โคตรเท่ โคตรตึง โคตรอันตรายเลยครับ เป็นการเหมือนชาร์จพลังเหรอ เหมือนเป็นการชาร์จ โจมตี 8 วิ เอ้ย โจมตี 8.5 วิ เป็นการทำอะไร เดี๋ยวผมดูไม่ทัน เสกมอนนะ การชาร์จแล้วก็พุ่งเข้าไปฟัน แล้วก็มีคลื่นดาบออกมารัวๆ ไม่ใช่ดิ มีเอฟเฟกต์การฟันนะ เขาก็ทำออกมาสวยนะ ทำออกมาสวยมากด้วย โอ้ เดี๋ยว ผมอยากรู้มานานแล้วว่ามันตีเลือดไหลไหม เดี๋ยวผมขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ ดูสิ ตีเลือดไหลไหม อ้าว ผมว่าผมปิดเอฟเฟกต์แล้วนะ อ๋อ เอฟเฟกต์ต่ำ Oh gosh ลบแล้ววางใหม่ดีกว่า เอ้ย คลื่นดาบหายไปไหมเนี่ย ผมว่ามันไม่หายว่ะ มา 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 มาวางใหม่เลย เอ้ย อันนี้ดีกว่า เอาวางผิด อัพให้ตัน ตีติดเลือดไหม เอ้ย ตีเลือดไหลไหม ไม่ตี เอ้ย ตีเลือดไหล ไม่ตีเลือดไหลดิ เออ พูดผิดไปเรื่อย โอเค <coughs> ก็จบแต่เพียงนะเท่านี้นะครับ การรีวิวตัวใน All Star โอเด้งนะครับผม โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมหน่อยนะครับ คนละหนึ่งซับ แล้วก็กดไลค์ให้คนละหนึ่งที กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูการรีวิวของผมนะครับ ก็เป็นกำลังใจ สามารถเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมมากเลยนะครับผม ขอบคุณที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย